เออสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ จุดเตอร์ ตัวเล็บ
อ่าสวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Pertlab Channel นะนี่อยู่กันใน game Path of Exile แล้วก็คลิปวันนี้นะครับ จะเกี่ยวกับการทำเอ่อเรียกว่าไงดีวะ Map Atlas นะครับ วิธีที่ผมใช้แล้วกัน คือเวลาเราเล่นอ่ะ มันจะมีทั้งเจอ tower แล้วก็ใส่แท็บเล็ตไปเลยถูกไหม กับอีกวิธีนะครับ ก็คือซัดไปหลายๆ tower เลยครับ เนี่ย ซัดไปหลายๆ tower เลย เนี่ยผมก็ซัดมาหมดเลยเนาะ อันนี้ผมก็เปิดแล้ว แต่ว่าผมยังไม่ได้ใส่แท็บเล็ตนะครับ เห็นไหม จะมีหลาย tower มากนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมันมีก็ก็มีพอจะมีเทคนิคอยู่นะครับ ทีนี้เราเอาเมาส์ลากมาไว้ที่ไอตัว tower เราจะเห็นว่ามันมีวงขึ้นนะ ทีนี้สิ่งที่เราทำก็คือว่าเราจะหาจุดทับซ้อนของวงกลมครับ เนี่ยเราจะเห็นว่าไอ้สาม tower เนี่ย มันทำให้ node กลุ่มเนี่ย เรียกว่าไงไอ้ node โซนเนี้ยทั้งหมดอ่ะมันอยู่ในสาม tower นี้ทั้งหมดเลยเนาะ ถ้า node นี้อันนี้เล่นไปแล้วด้วย ถ้า node เนี้ยไอ้ node นี้กับ node นี้นะสอง node นี้ มันจะอยู่ในมากกว่าสามเนี่ยสาม tower ใช่ปะสี่ห้าหกหก tower tower นี้ไปไม่ถึงละ ก็คือสอง node เนี้ยมันจะอยู่ในประมาณหก tower รวมถึง node นี้ด้วยนะครับเราก็เห็นว่าละแวกละแวกประมาณเนี้ยโซนโซนเนี้ยมันจะเป็นจุดฟาร์มละ เราก็จะตีวางแผนเดินนะฮะนี่ผมก็วางแผนเดินเนาะเนี่ยผมผมเดินอ้อมเห็นปะผมตี tower มาแล้วผมเดินอ้อมตรงนี้ ผมเว้นตรงนี้ไว้เพราะว่าโซนเนี้ยมันก็จะเป็นจุดที่ tower นี้ก็ถึงเนาะแต่ tower ที่ผมยังไม่ได้เล่นเป็นสีฟ้า อันนี้ผมต้องไปเปิด tower ก่อนแล้วมันก็จะมา up ตรงเนี้ยได้ ทีนี้มันก็มีเทคนิคอีกเอ่อเวลาเราใส่แท็บเล็ตอ่ะมันจะมีแท็บเล็ตแบบเพิ่มเลเวล อันนี้คือเพิ่มเลเวลไอไอ radiant อะไรเนี่ย มันคือการเพิ่ม level monster หนึ่งอัน เพิ่มหนึ่งเลเวล หน้าตาของมันก็ เอมีไหม ไม่มีแฮะ แถวนี้ไม่มีเลยเหรอ ผมว่าผมก็ซัดไอ้บวกหนึ่งเลเวลไป อ๋อ นี่นี่นี่หน้าตาเป็นแบบเนี้ย เห็นปะโซนเนี้ยจะมีอยู่ เอออ่าคือผมจะหาแบบอ่านี้ นี่ เห็นปะมันเขียนว่าบวกหนึ่งเลเวล ถ้าเราใส่ map tier สิบห้าลงไป มันก็จะบวกไปอีกหนึ่งเลเวล แค่นั้นเลยตรงๆนะครับ แล้วมันก็จะมีมากกว่านั้นอีกก็คือบวกหนึ่งเลเวลพร้อม breach อ่า ทีเนี้ยมันจะเริ่มแบบ เอ้ย แปลว่าเราสามารถบิวได้มากกว่านั้นอีกเหรอ ใช่ครับ ก็คือคุณสามารถมีทั้งบอส Delirium Breach เอ่อ Ritual บวกหนึ่งเลเวล คือคุณสามารถบิวได้ขนาดนั้นเลย โอ้ มันมันแบบมันไม่โหลด ใครมีอาการแบบนี้นะครับ มันมีวิธีแก้เนาะ ก็คือไปหน้าล็อกอินแล้วเข้ามาใหม่ มันจะหายนะครับ อย่างเนี้ย อย่างเนี้ยมี Breach มี Delirium แล้วก็มี Ritual นะครับ ถ้าเกิดจะเอาให้มันครบแบบเดือดๆเลย คุณต้องหาที่เป็นบอสเยอะๆ อย่างเงี้ย เป็นบอสไว้ แล้วคุณก็ลุ้นครับ ลุ้นตอนใส่แท็บเล็ตว่าใส่ Expedition ลงไป ก็คือที่ปักปักเสาระเบิด แล้วมันจะไปลงบอสไหม ปัก Breach ลงไปให้ลงบอส ทีนี้มันจะมีบอก อย่าง Breach แท็บเล็ตตัวเนี้ยบอกว่า สิบ map มันจะสร้าง สิบ map ใน Radiant ในในระยะของ tower จากใกล้ไปไกล random ออกไป ถ้าคุณต้องการให้มันมาลงบอสสองแบบนี้เนาะ tower ตรงเนี้ย พอคุณใส่ Breach ไปแล้วอะมันอาจจะ random ข้างล่างก็ได้ คุณก็แค่เล่น เล่นมันลงไป ตัด map ออก คือจริงๆ ถ้าจะจะ build map กันอ่ะ มันต้องแบบมานั่งตัด map พวกเนี้ยออก ไอ้ map ที่มันลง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 อ่าล้นล้นโอ้ <laughs> เออ ก็คือตัดตัด map ที่มันโล้นออกไป map ที่มันไม่มี buff เลยอย่างเงี้ย เล่นเล่นเราเล่นมันไปก่อน เพื่อที่ว่าจะให้ breach มันมาโผล่ข้างบน คุณจะใช้วิธีนี้ก็ได้ คือ แต่ถ้าเกิดคุณยังเป็นผู้เล่นในระดับกลางๆ ไม่ได้ map ยังไม่ได้แน่นมาก งบยังไม่ได้สูงมาก ผมก็ยังไม่แนะนำให้คุณทำขนาดนั้น อย่างเนี้ยมี breach แล้ว อันเนี้ยเราจะขาดอะไร มี corrupt ด้วย อาจจะต้องใส่เป็น ritual หรือเปล่า เออ เพื่อให้มันลุ้นว่า เอ๊ะ มันลงแบบนี้ไหม ซึ่งมันมีสิทธิ์ ซึ่งถ้ามีสิทธิ์สูงมากกว่าเดิมคือคุณต้องเล่นแบบนี้กับแบบนี้ สองแบบนี้ เล่นแบบนี้ไปด้วยนะครับ เล่นไปเลยสาม map เพื่อให้โอกาสออก ritual มันอยู่ในกระจุกนี้นะครับ ซึ่งจะได้ผลจากสาม tower นี้ อ่ะ ต่อมาเดี๋ยวผมจะ อ่ะ หา ritual ใส่เลยแล้วกัน ผมมีอยู่อันเดียวมั้ง มี ritual อยู่อันเดียว แบบนี้เนาะ ซึ่ง อ่ะ ก่อนใส่ มันจะมี buff แถวบนนะครับ อันนี้มันบอกว่าสิบ map ใช่ไหม แถวบนคือได้ อี เอ็กซ์ พี ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็อันเนี้ยเป็นเหมือนกับว่าเป็น buff ของ Ritual เองนะครับ จะทำให้ reduce น่าจะเอ่อ reduce cost reduce ค่าใช้จ่ายในการซื้อของใน Ritual ลง อาจจะไม่ได้ดีมาก buff ตัวเนี้ยในในมุมมองผมนะ บางคนชอบบางคนไม่ชอบแล้ว แต่ถ้าคุณเล่น Ritual อย่างเดียว สมมติถ้าคุณเล่น Ritual อย่างเดียว คุณอาจจะเอา Ritual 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 ไปเลย สามอันนะครับ โดยที่อันอื่นอาจจะต้องหาเน้นที่เป็น เป็น Ritual ที่มี buff แบบเนี่ยเพิ่ม pack size เพิ่มจำนวนมอนเนาะเนี่ยเพิ่ม Magic Monster in your map เพิ่ม Rare Monster ไปด้วย ก็จะทำให้ในใน node ใน node node นั้นๆน่ะมันเพิ่มความเอ่อโหด อันเนี้ยผมเอาเมาส์ชี้ไปมันยังมันยังไม่มี buff ขึ้นเนาะถ้าเกิดเราทำไปแล้วระดับหนึ่งมันก็จะมี buff ขึ้นมา อย่างเนี้ยมันจะบอกว่ามี gold drop อันนี้ผมใส่มั่วนะ มี gold drop เพิ่ม <coughs> ขอโทษครับ เพิ่ม gold drop เพิ่มจำนวนมอนหัวฟ้ามอน magic เนาะ เพิ่ม number of rare monster คือเพิ่มมอนหัวทองนะครับ พวก rare monster โอกาสที่ rare monster จะมี modify เพิ่มขึ้นก็คือมันจะโหดขึ้นนั่นแหละ มันหมายความว่ามันจะมีโอกาสได้ของเยอะขึ้นมัน rarity ใน monster ก็มี rarity ใน monster ก็จะเป็นการเพิ่มของ drop เช่นเดียวกัน เพิ่ม rarity drop เพิ่ม quality drop เพิ่ม quantity drop นะครับ ทั้งจำนวนทั้งความ rare อะไรอย่างงี้พวกเนี้ยนะ ก็นั่นแหละครับ คือ node ที่ build แล้วนะ มันก็จะพอสมมติผมอยากโชว์ให้เห็นแต่ว่า เอ่มจริง ๆ ประมาณนี้ก็ได้นะ มีทั้งบอส มีทั้ง Ritual มีทั้ง Delirium เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ Ritual มี Breach กับ Delirium แล้วก็มี Rarity drop เพิ่มมาหน่อยหนึ่งละ แต่ว่าข้างล่างไม่มืดให้ตายสิ เออ หลักแต่หลักการมันก็คือประมาณนี้ วิธีการทำอะนะ อ่ะ อันนี้ผมใส่ Ritual เลยแล้วกันนะครับ อันนี้ผมก็จะเห็นแล้วว่า buff อื่นมันอาจจะไม่ดี แต่ว่าผมมี Ritual อันเดียวเดี๋ยวประเด็น หรือว่าใส่เป็น Delirium เหรอ เพราะว่าจริงๆ Delirium มันก็ดีนะ อ่ะก็เดี๋ยวใส่ Delirium อีกอันหนึ่ง Delirium อันนี้ Fog ห้าเปอร์เซ็นต์ Quantity drop ของใส่ต้องใส่ expand แทนจะได้ คือถ้าเกิดผมใส่ Ritual ใส่ Delirium ไปในสอง tower นี้ โซนเนี้ยมันจะไม่มีจำนวนของ item drop เป็น buff เลย เออ หรือว่าเพิ่มมอน rare ใน map อะไรอย่างเงี้ย มันคือมันจะมันจะไม่มีเลย มันก็จะแห้งๆอ่ะ เออ เพราะฉะนั้นเวลาใส่เราอาจจะต้องแบบวางแผนดีๆ หรือว่าไปเช็คในตลาดไปซื้อในตลาด หรือว่าถ้าเกิดคุณฟาร์มมาจนอิ่มแล้วอ่ะ มันผมเชื่อว่าคุณจะมีแท็บเล็ตเหลือๆเลย <coughs> ขอโทษนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร อ่ะ Ritual ขึ้นพอดีนะครับ จะเห็นว่ามันมีขึ้นมาแล้ว ห้า อี เอ็กซ์ พี gain อ๋อ อีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้ map ไอ้ map โซนเนี้ยมัน มันติดแม่น้ำ มันเป็นชายขอบ เออ ถ้าตรงกลางอ่ะ มันจะได้แบบจากหลายจากหลาย tower รอบๆ คุณคือคุณก็ต้องหาโซนที่ โซนที่คุณจะทำอ่ะ มันควรเป็นพื้นดินทั้งหมด อย่างเงี้ย พื้นดินทั้งหมดเห็นป่ะ แล้วตรงกลางตรงเนี้ยมันจะได้รับจาก buff สี่เสา ใช่ไหม สี่เสา ก็ยังไม่พอเนาะ จริงๆควรมากกว่านั้น อืม ต้องไปไกลกว่านี้ แต่ map มันไม่โหลดอะเสียใจ ไม่เป็นไร เออ อันนี้ผมทำไว้เล่นขำๆแล้วกัน อ่ะ มา ต่อมาผมก็จะใส่เป็น ผม เดี๋ยว bridge ผมน่าจะใส่ที่ขยับมาแบบโซนๆนี้เนาะ โซนนี้ผมก็จะใส่เป็นอะไรดีนะจำนวนมอน จำนวนมอนก็ได้ แต่อยากใส่ delirium เหมือนกัน ไม่เอาจริงๆแค่ Ritual กับ Breach ก็เยอะแล้วละ เราใส่เป็นเพิ่มพวกจำนวนมอนดีกว่า จำนวนของตก จำนวนของตก pack size in your map อันนี้เป็น waystone ทั้งคู่ เป็น waystone ทั้งคู่ ก็ ไม่เป็นไร ใส่ใส่ไป นี่ใส่เป็น delirium ขึ้นมานะครับ แล้วก็เพิ่ม ตอนนี้เราก็จะมี buff rare monster แล้ว แล้วก็ มีอะไรวะ มีแค่ rare monster ใช่ไหม มีแค่ rare monster อ่ะ magic monster ประมาณนี้ เราก็จะเห็นแล้วว่า ไอ้ buff เนี่ยเริ่มขึ้นมาแล้ว แบบเนี้ยสี่อย่างเนาะ มี rare monster magic monster waystone นะครับ นี่ใส่ไปสาม tower เนาะ tower นี้ไม่ถึงละ เห็นปะ tower นี้มันวงวงของ tower ไปไม่ถึง ไม่ถึง node นี้ละ ไม่เป็นไร ก็ประมาณนี้แล้วกัน วิธีวิธีการบิวให้ภาพนะครับ เนี่ย พอเราไม่ได้ พอเราไม่ได้เคลียร์โซนล่างอะเห็นไหมว่า map map มันเริ่มไหลมาข้างล่างเนาะ ซึ่ง map ล่างก็ มันติดกับตรงเนี้ย จุดเริ่มปะเออ มันเลยไม่มีเสาให้ จริงๆ เราควรจะเคลียร์ออกไปให้หมดนะครับ เพื่อให้เสามันมีประสิทธิภาพนะ แต่ไอเสานี้ก็แบบ buff เบิ่มๆเลย ไม่เป็นไร เออยังไม่มีบวกหนึ่งเลเวลแฮะ ซึ่งไม่รู้จะออกหรือเปล่าด้วยดิ เนี่ย ออกด้วยเหรอ สุดท้ายออกด้วย บอลบวกหนึ่งเลเวลด้วย เอาดิ ขาดอะไรวะ เหมือนขาดจำนวน item drop เลย Expedition และได้ item drop เพิ่มขึ้น เฮ้ย เดือด <laughs> คือ node นี้เดือดมาก มีมีทุกอย่างให้เธอแล้ว นะ แต่ว่าจริง ๆ มันคือมันต้อง balance ไอ้ buff ไอ้ buff ข้างล่างด้วย คือไอ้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 ประเภทที่ลงข้างบนน่ะ ไอ้ประเภทเนี้ยจริง ๆ มันมีแค่สักสองอย่างก็พอแล้ว ไม่ไม่ต้องมีเยอะนะ แต่คุณเน้นให้แถวล่างอ่ะมันเยอะ จะดีกว่า เราไปเล่นหลาย ๆ map ถ้าอย่างเงี้ยโอ้โห เล่นเล่นเหนื่อยเลยนะ ลงไปมีบอส มี breach มี expedition มี delirium มี ritual <laughs> บวกหนึ่งเลเวล มีทุกอย่าง มีทุกอย่างจริง ๆ อ่ะ หมดแล้วปะหมดละ ต้องไปเปิดข้างบนเพิ่ม เนี่ย คุณก็อาจจะต้องมาชี้เมาส์ดูนะว่า เอ๊ะ tower นี้นะ tower นี้นะ มันมาไม่ถึงว่ะขาดนิดเดียวเอง ขาดนิดเดียว แต่ว่าเราก็รู้แล้วว่าไอ้ tower เนี่ยมันสามารถ buff map โซนนี้ได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้น map โซนเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาลงกันตอนที่เราเปิด tower นี้แล้ว ซึ่ง มันก็มี buff tower นี้อยู่แล้วใช่ปะเราก็จะมา build สาม tower นี้ แล้วมาเล่นโซนนี้ ตอนนี้เราก็อาจจะฟาร์มที่โซนนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเอา map เอา map เอาแท็บเล็ตโซนเนี้ยที่ได้ ขึ้นมาบิวตรงนี้ต่อ ก็จะบิวไปเรื่อยๆ พอเราบิวตรงนี้เสร็จ เราก็เล่นโซนนี้ เล่นโซนนี้เสร็จใช่ไหม เราก็ขยับขึ้นไปต่อ โซนนี้เราจะบิวยังไงเราก็ไป tower เออโอเค วิธีการ build map Atlas ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเอ่อผมอธิบายผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยกัน เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบ detail ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เอาจริงๆ เรื่องนี้ก็ใหม่สำหรับทุกคน เพราะว่าในภาคหนึ่งเท่าที่ผมเล่นมาไม่มีเหมือนกัน ผมไม่มั่นใจว่าช่วงท้ายๆซีซั่นมันมีการอัปเดตเรื่องแบบแบบนี้ขึ้นมาหรือเปล่าเนาะโอเค ถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยไว้ด้วยแล้วกัน ไว้เจอกันคลิปหน้านะ สวัสดีครับอ้อใครมีไอเดียการ build map แบบไหนก็คอมเมนต์มาแนะนำกัน
พี่กามาแล้วจ้า
โอ้ลูกค้ามา ไม่เป็นไร โอเค ถ้าใครมีไอเดียแบบไหนในการบิวแบบก็มาแชร์กันในคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ Discord อยู่ใต้ลิงก์ description ผมจะทำตี้ฟาร์มทุกวันอยู่ที่ช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนเป็นต้นไปนะครับ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย สวัสดีจ้า